ตรงนู้นน่ะ วัดหินหมากเป้ง กิเลสกิเลสก็ออกมากินกาแฟนิดนึงอะไรเงี้ยที่ร้านละเมอละเมออะไรร้านลาเมอ ละเมอคอฟฟี่ กินแล้วละเมอเปล่า คำว่าปฏิบัติเข้มเข้มเนี่ยคำว่าเข้มเข้มเนี่ยของแต่ละคนมันอะไรคือจุดวัดว่าเข้มไม่เข้ม เหมือนกาแฟหรือเปล่าแบบเอสเปรสโซ่สองช็อตอะไรเงี้ยนะ <laughs> เข้มไม่เข้มนะ ผมว่า จริงๆแล้วเข้มไม่เข้มมันอยู่เวลาเราถูกทดสอบเราปฏิบัติตลอดเวลาไหมเราเจริญสติตลอดเวลาไหม ในรูปแบบก็ต้องทำนั่นแหละในแต่ละวันน่ะแต่เวลาเราออกจากการนั่งสมาธิการเดินจงกรมแบบ เข้มๆแล้วเนี่ยเราเจริญสติต่อเนื่องหรือเปล่า นะ ถูก กระทบอะไรต่างๆเนี่ย เรารู้สึกยังไง เออหรือเราไปข่มมันหรือเปล่า เราเป็นการไปข่มมันหรือเปล่าหรือเรารู้ทัน
อริยสงฆ์ ไม่ได้หมายเอา บุคคลเป็นพระอย่างเดียว ฆราวาสก็เป็นเหมือนกัน คือท่านถือเอาข้อปฏิบัติ สุปฏิปันโนเป็นต้นนั่นแหละ เป็นเครื่องวัดของผู้นั้น ปุถุชนผู้พากันอยากจะได้นักได้หนา ในพระอริยบุคคล แต่ว่าอริยบุคคลนั้น เป็นเช่นไรก็ไม่สามารถจะรู้ได้
หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ เป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐานของพระอาจารย์เสากันตะสีโล และพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่งท่านทั้งสองเป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งพระธุดงค์กรรมฐานนะครับ วัดหินหมากเป้งเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานของพระอริยะแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับผู้เปี่ยมด้วยญาณตบะอันแก่กล้าและมหาบารมีแห่งธรรมะนะครับเป็นที่เคารพสักการะแก่พุทธศาสนิกชนของไทยลาว ด้านหลังนั้นก็จะเป็นหินหมากเป้งนะครับ ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม มีรูปลักษณะคล้ายลูกตุ้ม คนแก่คนเฒ่านะครับ เล่าสืบต่อกันมาว่าหินหมากเป้งก้อนที่อยู่เหนือน้ำนะครับ เป็นของหลวงพระบาง หินหมากเป้งก้อนกลางนะครับ เป็นของบางกอกหรือกรุงเทพ หินหมากเป้งก้อนใต้เป็นของเวียงจันทร์นะครับ ต่อไปในการข้างหน้ากษัตริย์ทั้งสามนครจะมาสร้างหินหมากเป้งบริเวณนี้นะครับ ให้เจริญรุ่งเรือง
ก็ต้องการอยากจะ ให้แผ่นดินของเราให้เป็นแผ่นดิน ทองแผ่นดินธรรม มันก็อยู่ที่ตัวของเราซะก่อนสิแผ่นดินตัวของเราเนี่ยซะก่อน แผ่นดินนั้นมันไม่เป็นทองเป็นธรรมอะไรหรอก ถ้าตัวของเราไม่เป็นธรรมตัวของเราไม่เป็นทองมันก็ไม่เป็นนะของคนนั้น แผ่นดินธรรมดาธรรมดามันก็อยู่ ธรรมดาแต่ไหนแต่ใดมา เราเกิดมา กี่ภพกี่ชาติมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ เราไม่ไม่เป็นแผ่นดินทองเป็นธรรมอะไรแล้ว ตัวของเรานี่เนี่ยเกิดมา ควรที่จะทำตัวของเราว่าเป็นแผ่นดินทองเป็นธรรม แผ่นดินทองนั่น คือตัวของเราเป็นแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินนั่นหนึ่งคือดินน้ำไฟลมตัวของเรา มีครบมูลบริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำว่าเป็นทองเป็นธรรมขึ้นในแผ่นดินอันนี้แล้ว ทำยังไงจะเป็นทองเป็นธรรม เป็นธรรมนั่นคือว่า เราทำตัวของเรานั้น ให้มันสุจริต ซื่อตรงต่อกันและกัน นั่นแหละแผ่นดินมันจะเยือกเย็นมันจะเป็นธรรม
หลวงปู่เทศเทศรังสีพระราชนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาวิสิทธิ์ เมื่ออายุ สิบแปด ปีมีโอกาสติดตามพระอาจารย์สิงห์คันธยาคโม ออกธุดงค์และบรรพชานะครับเป็นสามเณรที่วัดบ้านเค็งใหญ่โดยมีพระอาจารย์ลุยเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาไปศึกษาธรรมที่วัดสุทัศนารามเมืองอุบลและเรียนหนังสือที่วัดศรีทองจนกระทั่งวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดสุทัศนารามโดยมีพระมหารัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์พระมหาปิ่นปัญญาพระโอเป็นพระกรรมวาจาจารย์ต่อมาได้ออกธุดงค์ไปกับพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโมได้มีโอกาสวาสนากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่บ้านค้ออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีทำให้มีกำลังจิตกำลังใจในการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญความเพียรอย่างยิ่ง ครั้งสมัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตไปพำนักทางภาคเหนือ หลวงปู่เทศเทศรังสี ได้จาริกธุดงค์กับพระอาจารย์อ่อนศรีไปกราบท่านพระอาจารย์ใหญ่ที่ป่าเมี่ยงดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ และได้ปฏิบัติธรรมในภาคเหนือถิ่นมูเซอร์ และมาโปรดสาธุชนบริเวณจังหวัดลำพูน จนกลับมาภาคอีสาน พำนักที่วัดอรัญญวาสีท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ไปเยี่ยมหลวงปู่มั่นที่อาพาธที่วัดบ้านหนองผือนาในอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร จนกระทั่งท่านอาจารย์ใหญ่ละสังขาร ต่อมาปี สองสี่เก้าสาม นะครับ ท่านไปจำพรรษาที่จังหวัดภูเก็ตและเผยแผ่ศาสนธรรมในภาคใต้ร่วมกับหมู่คณะโดยพำนักที่ภูเก็ตพังงาและกระบี่นานถึง สิบห้า ปี ก่อนกลับมาพักจำพรรษาที่ถ้ำขามจังหวัดสกลนคร ปีต่อมาจาริกมาที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย บรรยากาศดี เหมาะแก่การเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ ในปัจฉิมวัยท่านไปพำนักที่วัดถ้ำขาม และละสังขารด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นาฬิกา สิริอายุรวมได้ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานน้ำหลวงสงศพ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหีบทองทึบ และทรงรับงานบำเพ็ญกุศลอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ พิธีพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่เทศเทศรังสี จัดขึ้นที่วัดหินหมากเป้ง นับเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ พระเถราจารย์ครั้งประวัติศาสตร์ ภายหลังจากหลวงปู่เทศเทศรังสีมรณภาพคณะศิษย์ได้พร้อมใจกันนะครับ สร้างหุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนหลวงปู่เทศขึ้น และอัญเชิญพระอัฐิธาตุของหลวงปู่เทศบรรจุบนหลบแก้ว ครอบไว้เพื่อเป็นตัวแทนของดวงประทีปลุ่มน้ำโขงนะครับ พระธรรมคำสอนและวัดปฏิบัติของหลวงปู่เทสก์ให้พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้ไกลได้มาเที่ยวชมวัดหินหมากเป้งได้ศึกษาและปฏิบัติ
ผู้ปฏิบัติถึงพระสงฆ์แล้ว ความคิด ความนึกก็เป็นพระสงฆ์ไปหมด คือคิดนึกเป็นไปแต่ในทาง อันนำตนให้พ้นไปเสียจากโลกนี้เท่านั้นไปคิด ไม่ได้คิดนึกไปในทางโลกที่ให้เกิด ความเศร้าหมองของใจ เป็นบ่อเกิดของกิเลส มีกามวิตกเป็นต้น ถ้าหากเรา ติ ตนได้อะไรๆทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสุปฏิปันโน กุชุปฏิปันโนญายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน ก็ปลื้มใจปีติว่าเราได้ทำ มะคือข้อปฏิบัตินั้นมาไว้ในตัวของเรา ไม่หายสูญไปไหน ยืนเดินนั่งนอน มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ไม่ใช่มีโลกเป็นเครื่องอยู่ เอาเรื่องของโลกมาอยู่ใช้ไม่ได้ เอาธรรมะเป็นเครื่องอยู่ นี่พูดถึงเรื่องสังฆานุสติ ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ มาลึกไว้ในตัวของเรา มีสติรักษาตัว อยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถ นี่เรียกว่าพระสงฆ์ ระลึกเอาที่ตัวของเราตรงนี้แหละ ให้มันเกิดมีขึ้นในตัวของเรา มันจึงจะเป็นอนุสติ คราวนี้จะรวมเอา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มาไว้ในที่เดียว พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้แล้วนำมาสอน เทศนาสั่งสอนมนุษย์เวไนยสัตว์ พระสงฆ์คือผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำมาปฏิบัติตาม รู้ตามเห็นตาม นี่เรียกว่าพระสงฆ์ นี่กล่าวโดยวัตถุ ถ้ากล่าวโดยอรรถ คือเนื้อความแล้ว เป็นอันเดียวกัน ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวยุ่งกันใจ พระพุทธเจ้าที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องมารู้ธรรม ตามความเป็นจริง อย่างนี้ซะก่อน
<laughs>